สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 เซตก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดู NVDR นะครับ แล้วก็กะจังหวะเข้าจังหวะออก จะทำกำไรตรงจุดไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ตอนนี้เรามาดูเซตกันก่อนนะครับ เซตวันนี้ก็มีการเปิดกระโดดลงมานะครับ เมื่อเปิดกระโดดลงมาแบบนี้ก็หมายความว่าเป็นไปอย่างที่เคยเป็นนั่นก็คือว่าขึ้นไปชนตัว linear regression นะครับ เซตขึ้นไปชนเสร็จก็มีการ sideway down ลงมานะครับเขาก็จะเหมือนกับการสวิงขึ้นสวิงลงนี้นะครับ ตัวต่อไปที่เซตจะทำท่าจะลงไปก็คือไปที่ประมาณ 1,667.4.94 นะครับเซตเขาก็จะลงมาต่ำประมาณนี้นะก็คือพอหลังจากที่เขาลงมาตรงนี้เสร็จเขาก็ขึ้นมาชนบริเวณด้านนี้สูงสุดก็คืออยู่ที่ 1,700 แล้วสุดท้ายเขาก็ค่อยๆ sideway ลงมา sideway ลงมาจะมาชนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือแนวต้านแรกที่ต้องรอต้องทนให้ได้นะครับ หมายความว่าเซตเขาจะมาชนตรงบริเวณ 1,674 จากแนวโน้มตรงนี้นะครับ เราก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่ประมาณ 1,740 แล้วเซตเขาก็จะลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์อะไรใด ๆเขาก็จะค่อยๆ กลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ราคาเราก็รอจังหวะให้เขาเดดกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่านักลงทุนต่างประเทศก็ล่าสุดก็เข้ามาทยอยเข้ามานิดหน่อยนะครับ แต่นักลงทุนภายในประเทศนั้นก็เทกันขายออกนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นนักทุนภายในประเทศนะครับพากันขายก็เลยทำให้ราคาร่วงลงมานะครับ อาจจะเป็นโดจิ ถ้าเป็นแท่งสีแดงก็อาจจะร่วงต่อนะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นขาลงต่อนะครับ แต่ถ้าเป็นสี เขียวก็มีโอกาส ที่จะดีดกลับขึ้นมาปิด gap นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่า มีพาราโบลิกกดทับอยู่ด้านบนเรียบร้อย นั่นก็หมายว่าตอนนี้ก็ ทำแนวโน้มว่าจะเป็นขาลงลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเซตนะครับทีนี้เราจะไปดูตัวของนักลงทุนตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เพื่อเก็งกำไรในหุ้นแต่ละตัวนะครับ ว่ามีตัวไหนสมควรที่จะเข้าเก็งกำไรบ้างนะครับ เราก็มาดูตัวที่มี volume นะครับหนาแน่นสุดนะครับ ก็ ทำการใส่เครื่องมือของเรานะครับตามปกตินะครับ เพื่อดูคร่าวๆนะครับตรงนี้เราก็เข้ามาที่ตรง รูปสายฟ้าตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่ม indicator นะครับ อันนี้เป็นการเพิ่ม indicator นะครับ ก็มาที่ Bollinger Band นะครับ อันดับแรกใส่ Bollinger Band นะครับ กดเข้าไปที่เครื่องหมายเป็นสายฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า linear regression นะครับ ที่เป็นประจำหมายความว่า linear regression indicator นะครับ ก็กดเข้าไปก็ได้ 2 เครื่องมือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เพื่อความมั่นใจก็ใส่ อีกตัวเข้าไปนะครับ เป็น parabolic นะครับ ก็หาตัวว่า parabolic SAR นะครับ กด parabolic SAR เข้าไปก็จะเห็น แนวโน้มขาขึ้นขาลงต่างๆนะครับ และเพื่อความมั่นใจเข้าไปอีกทีนึงเราก็ต้องใส่ตัวเส้น 200 วันเข้าไปนะกดเข้าไปแล้วก็หา moving average นะครับคำว่า moving average นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับเราก็มาตั้งค่า 200 วัน โดยกดที่จุด 3 จุดตรงนี้นะฮะจุด 3 จุดกดเข้าไปแล้วก็ใส่คำว่ากดที่ indicator setting นะครับใส่ตรง period 200 วันนะครับแล้วก็ใส่สีให้ดูน่าสนใจ เอาเป็นสีขาวล้วนๆนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ กดโอเค กดอัปเดตเข้าไปนะครับ ตัว News นะครับ ราคาก็ตอนนี้ราคาขึ้นไปที่ 10 บาทนะครับไอ้0.10 นะครับ ไม่ใช่ 10 บาทนะครับ 0.10 นะครับ ค่าสวิงอยู่ที่ 9 0.09 0.07 นะครับ ราคาตัวนี้ก็ขึ้นจะมีโอกาส sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดท่านที่ต้องการที่จะเก็งกำไรนะครับ ก็เข้าที่ 0.07 ได้นะครับ แล้วก็รอให้เขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ 0.08 แล้วก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ 0.09 นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่มีอนาคตที่ดีนะครับ sideway up นะครับ จังหวะเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับเขาก็จะยกฐานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เลยเส้น 200 วันพอดีนะครับเลยอยู่เหนือเส้น 200 วันนะครับ ตัวนี้ก็ อยู่เหนือเส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่เหนือเส้นกึ่งกลางของตัว Linear Regression แล้วก็อยู่เหนือ Parabolic นะครับ เพราะงั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะเปิดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ New นะครับ เหมาะสมที่จะทำกำไร ทางระยะสั้นระยะยาวนะครับ ก็ถ้าเกิด ท่านถือไว้ราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือต้องซื้อตั้งแต่ 0.05 นี่ก็ซื้อทิ้งไว้เลยนะครับ ก็กำไรก็จะบวกผลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระยะยาวก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 10 0.10 0.11 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว NEWS นะครับ NEWS นะครับตัวนี้หุ้นตัวนี้นะครับนักลงทุนต่างประเทศก็ทยอยเข้าเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น volume ของนักลงทุนต่างประเทศนะครับที่ค่อยๆยกตัว NEW ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นหุ้นตัวเล็กขนาดเล็กสุดๆนะครับเล็กมากๆนะครับ แต่ว่าประเด็นคือนักลงทุนต่างประเทศทำไมถึงเข้าครับเมื่อนักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับ volume เข้านะครับค่อยๆเข้าเรื่อยๆนะครับก็จะค่อยๆผลักดันราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆราคาก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะมี ATO ช่วงเช้าก็ราคาก็อาจจะขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ ATO ช่วงเช้าก็ได้ไป 0.08 พอตอนเย็นขาลงก็คือกลับออกจากตลาดเขาก็จะกดราคาลง 0.07 อย่างนี้นะครับ ก็ ATC เราก็รอจังหวะ ATC ออกนะครับ ATC ออกก็ เราก็จะได้ราคาต่ำสุด ตอนขาออกในของวันนะครับ แล้วระหว่างวันก็จะพอเปิดมาก็จะอาจจะขึ้นไปที่ 0.08 ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ ท่านก็จับจังหวะเก็งกำไรให้ดีนะครับท่านนักลงทุนครับ ตัวถัดมานะมอตอนนี้ก็ จากอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าจังหวะต่ำสุดของเขามาเรียบร้อยแล้วก็สวิงขึ้นไปนะครับเขาก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็ดูนักทุนต่างประเทศนะครับตอนนี้ยิ่งนักทุนต่างประเทศเข้านะครับยิ่งเข้าราคายิ่งลงนั่นก็หมายความว่าเขาเริ่มทำแล้วนะครับหมายความว่าเขาเริ่มเข้าเก็งกำไรตัวนี้แล้วนะราคาช่วงนี้ก็คือจะเป็นราคา ต่ำกว่าตัว Bollinger Band นะครับเพราะฉะนั้น ราคาแบบนี้ก็อาจจะมีจังหวะร่วงลงมาที่ราคา 1.54 ได้นะครับ ก็คือตอนนี้ท่านที่เข้าแล้วตั้งแต่ราคา 1.52 นี่ท่านต้องถือยาวทำใจนะครับ เพราะว่ายังไงซะตัวนี้ราคาเขาจะวิ่งกลับขึ้นไปที่ 2 บาทกว่าแน่นอนนะครับแต่เป็นจังหวะนี้ก็คือจังหวะเข้าลงมารับแต่นักลงทุนต่างประเทศทำไมถึงเข้าเยอะนะครับเข้าแท่งเขียวเบลอเลยนะครับตัวนี้นะแท่งเขียวตรงนี้ตัวแท่งเขียวตรงนี้นะครับเป็น volume ต่างประเทศเข้านะครับ ในขณะที่ราคานั้นย่อตัวลงมานะครับอันนี้เราต้องดูความผิดปกติของ volume นะครับทำไมนักทุนต่างประเทศเข้าที่ทุนของนักลงทุนต่างประเทศเข้าที่ประมาณ 1.1.7 นะครับนักทุนต่างประเทศเริ่มเข้าที่ 1.7 นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ตอนนี้ถ้าเราดูแท่งเทียนก็เหมือนกับว่าเขาเริ่มมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนิดหน่อยนะครับมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนิดหน่อยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในวัน 2 วันที่เหลือที่ถัดไปก็จะมีราคาพุ่งขึ้นมานะครับนั้นท่านที่เข้าตั้งแต่ 1.52 ก็ถือยาวไปเลยนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่าเพิ่งไปตกใจกับการราคาร่วงลงมานะครับราคานี้จังหวะนี้ก็จะมีโอกาสร่วงลงมาที่ประมาณ 1.1.6 1.6 กว่าๆนะครับจังหวะเขาจะร่วงลงมานะครับแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปภายใน1วันก็จะไปที่ 2 บาทอันนี้ก็คือ อย่างที่บอกให้ทราบกว้างๆนะครับว่าเดิมทีนั้นราคานั้นอยู่ที่เราเข้าไปซื้อที่ราคาที่ 1.52 1.50 นะครับเข้าที่นี่เสร็จปุ๊บกำไรที่เราจะได้ก็คือราคา 2 บาทนะครับนั่นก็คือจังหวะที่เราจะเก็งกำไร 2 บาทนะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้นะครับภายใน 100 วันเขาจะไปที่ 2 บาท จากจุดเดิมที่เราเข้าที่ตรง 1.50 นะครับเขาจะไปที่ 2 บาท เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ใน 100 วันนี้ ไม่ว่ายังไงเขาจะขึ้นขึ้นลงลง sideway ยังไง sideway ยังไงก็ตามเขาจะไปที่200ได้2บาทนะครับท่านที่ดูคลิปแล้วก็ดูการวิเคราะห์ของ channel นี้นะครับตั้งแต่คลิปก่อนหน้านะครับเขาจะบอกว่า MORE นี่น่าสนใจน่าลงทุน เพราะว่าเนื่องจากว่าเขา sideway up นะครับแล้วก็ราคา จากจุดที่เราเข้าลงทุนคือ 1.50 เนี่ยสุดท้ายก็จะไปจบที่ 2 บาท กำไรสูงสุดของตัว MORE นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านถือยาวก็คือท่านเข้าที่ 1.52 เสร็จท่านก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ก็ปล่อยให้ราคาเขา side ขึ้น side ลงอย่างนี้นะครับราคาก็จะไปที่ 2 บาทกว่าคือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาก็ถือยาวไปได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับท่านก็แต่ราคาก็จะ sideway ขึ้น sideway ลงอย่างนี้นะครับแต่ราคาจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ให้ท่านถือรอให้ได้นะครับถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนระยะยาวแต่ถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะสั้น ท่านก็ทำจังหวะ จากกำไรที่เขา สวิงขึ้นสวิงลงนี้ได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็ผมกำไรจุดสูงสุดตรงนี้เมื่อขึ้นมาถึง 1.93 แล้วก็เขาก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นต่อหรือจะดีดลงมา เราก็ถ้าเกิดเราตั้ง cut loss ไว้เราก็สามารถที่ตั้ง cut loss เอากำไรตรงนี้ไปได้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดท่านตั้ง cut loss ท่านก็จะไม่มีทางที่ว่าจะมา สงสัยนะว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงต่อทำไมมัน sideway down ลงมานะครับแต่อย่างนี้แต่ยังไงนะครับหุ้นตัวนี้ก็จะ sideway down ลงมาแค่ตรงนี้ แต่จะไม่ต่ำคือจะยก low ขึ้นมานะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาจะ ไม่ลงมาต่ำที่ราคาเดิมที่ 1.50 นะครับเขาจะลงมาที่ประมาณ 1.60 หรือ 1.54 ก่อนที่ก็จะสวิงตัวกลับขึ้นไปที่ 2 บาท ตอนนี้ก็สงสัยให้ได้นะครับว่าทำไมสงสัย ทำไมราคา volume ของนักทุนต่างประเทศทำไมถึงเข้า ในขณะที่ราคาย่อตัวลงมา ก็จะต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็น story ที่น่าสนใจนะครับ เราก็ต้องไปค้นหา story ให้เจอว่า จังหวะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ นักทุนต่างประเทศพากันเข้ามากมาย แต่ราคาย่อตัวลงมา นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะดีดพุ่งขึ้นไปที่ราคา 2 บาทหรือเปล่านะครับ ก็ นักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ นี่เราก็ แต่ย้ำจุดเดิมนะครับ เราบอกแล้วว่า ราคาที่เราเข้าลงทุนที่ 1.50 เนี่ยจะไปที่ 2 บาทแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้อง อดทนรอให้ได้นะครับ ไม่ว่าเขาจะขึ้นลงยังไงนะครับ สุดท้ายเขาจะไปที่ 2 บาท มีโอกาสอย่างนั้นนะครับ ต้องอดทนรอให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเข้าเราก็ดูแล้วเราก็รู้แล้วว่าจังหวะเขาจะเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็จะไปจบที่ 2 บาท ตัวนี้นะครับตัว EFORL นี้ก็ เช่นเคยครับ ก็คือว่า ราคาเขาต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันนะครับต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันก็มีโอกาสที่จะ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่เขาเหมือนกับพยายามต้านตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็มีพาราโบลิกรองรับผลักดันอยู่ ประเด็นคือวันนี้ราคาหลุด2เส้น2ร้อยวันนะครับ เมื่อหลุดเส้น2ร้อยวันราคาก็จะร่วงลงมาที่ประมาณ 0.15 แล้วก็ลงมาที่ 0.13 นะครับ ราคาก็ sideway down นะครับสำหรับตัว EFORL แม้ว่ามีนักทุนต่างประเทศเข้าเป็นจังหวะก็เหมือนกับเข้าลินลิ้นออกนะครับประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ดูแนวโน้มให้ทั่วถึงนะครับ มาที่ AWC นะครับ ก็เป็นจังหวะแนวโน้มขาขึ้นก็จะไปที่ประมาณราคา ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ 4.90 นะครับ แล้วก็ราคาก็จะ มีโอกาสไปที่สูงสุดที่ 5.11 นะครับ ก็ตัวนี้ก็ท่านทำกำไรระยะสั้นได้ หรือจะถือยาวก็ได้เพราะจังหวะเขา sideway up นะครับสำหรับ AWC นะครับ ตัว AQ นะครับนักลงทุนต่างประเทศก็ทยอยเข้าเรื่อยๆนะครับ เป็นการจังหวะสะสมพลังนะครับ ตัวนี้ก็ให้ระวังให้ดี เพราะว่าราคาก็อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับเพราะนักลงทุนต่างประเทศก็ถ้าเกิดพากันเข้าเยอะแยะราคาก็จะค่อย sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็รอเปลี่ยนทิศทางของ linear regression นะครับสำหรับ AQ นะครับ ตัวนี้ก็มีตัวลูกก็เป็นจังหวะที่เข้า ทำกำไรทั้งตัวลูกตัวแม่พากันพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ตัว AQ นะครับ ยังไงสักจังหวะก็ดูนักลงทุนต่างประเทศเข้าให้ดีนะครับว่า เขามีแนวโน้มการเข้าเป็นจังหวะยังไงนะครับ แล้วทำไมนักลงทุนต่างประเทศถึงเข้าหุ้นขนาดเล็กแบบนี้นะครับ อันนี้เราต้องคอยติดตามกันนะครับ ตัวถัดมาก็เป็น AVL นะครับ AVL ถ้าท่านดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็ร่วงลงมาจากด้านบนนะครับ พอเขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของตัว linear regression เสร็จเขาก็มีอาการร่วงลงมานะครับ ตัวนี้เราก็รอจังหวะเป็นการจังหวะทำกำไรได้นะครับ เนื่องจากว่า รอให้เขาไหลลงมาใกล้ๆเส้น2ร้อยวันนะครับ เขาก็จะ มีการสวิงเข้ามาลงมาถึงยอดประมาณ2ร้อยวันก่อนที่ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ IVL นะครับ ตัวนี้ก็จังหวะของเขาก็คือจะค่อยๆ sideway ลงมาด้านล่างนะครับ จนกระทั่งมาชน linear regression ด้านล่างนะครับ นั้นก็รอที่ประมาณ 40 46 บาท หรือใกล้ 46 บาท หรือจะมาเด้งตอนที่ 46.50 หรือ 47.65 นะครับ แล้วเขาก็จะเด้งกลับขึ้นมาที่ 52 บาท ตัวนี้เป็นจังหวะทำกำไรได้นะครับสำหรับ IVL นะครับ แล้วก็ถือยาวได้เนื่องจากเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น VI ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านที่เข้าตั้งแต่ราคา เริ่มต้นก็คืออยู่ที่ 39 บาทนะครับ ตัวนี้ถือยาวได้เลยนะครับสำหรับ IVL นะครับ TWZ ก็ตัวนี้ก็เป็นขาลงนะครับ จังหวะต่ำกว่าเส้น2ร้อยวันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะกดต่ำเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดท่าน ที่มีอยู่แล้วก็หาทางออกให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านยังไม่มีก็ดูจังหวะเข้าทำกำไรระยะสั้นอยู่ประมาณ 0.01 นะครับ ท่านจะทำกำไรก็อยู่ประมาณ 0.01 ก็คือราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 0.09 นะครับเขาก็จะมีโอกาสวิ่งขึ้นไปที่ 0.10 นะครับเขาจะเหวี่ยงขึ้นลงอย่างนี้แต่กรอบของเขาก็คือ ระหว่าง 0.08 ถึง 0.10 นะครับ เป็นกรอบที่จะ เข้าทำกำไรนะครับ ตัวนี้ราคาจะต่ำลงเรื่อยนะครับ แนะนำว่าควรจะออกไปเล่นหุ้นตัว New ตัว NEWS ดีกว่านะครับ หรือตัว เข้าไปที่ AQ รอจังหวะที่เขาจะโดดขึ้นไปนะครับ ก็จะได้กำไรมากกว่านะครับ ตอนนี้เขาก็จะลงจาก 0.90 ถึงลงมาที่ 0.80 แล้ว ก็จะวิ่งสวิงอยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่าง 0.90 ถึง 0.80 นะครับสำหรับตัว TWZ นะครับ ต่อมานะครับตัว TSI นะครับ TSI ก็เป็นจังหวะแนวโน้มขาลงนะครับ แล้วก็จะมาเด้งเมื่อมาถึงเส้น2ร้อยวันนะครับ ท่านก็รอรับจุดแรกก็คือรอรับที่ราคา 0.35 นะครับ เมื่อราคามาถึงเส้น2ร้อยวันก็จะต้องเด้งเป็นธรรมดานะครับ จังหวะของหุ้นถ้ามาเจอเส้น2ร้อยวันก็จะมีโอกาส ดีดทะลุขึ้นไปนะครับ ก็รอจังหวะนี้นะครับ ก็คือรอให้เขาลงมาถึงเส้น2ร้อยวัน นะครับ ก็รอที่ประมาณ 0.35 นะครับ พอ 0.35 เสร็จเขาก็จะมีการดีดขึ้นไปนะครับ ซึ่งจังหวะสวิงสูงสุดของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 0.45 นะครับ สวิงสูงสุดของเขานะครับ หรือท่านเข้าเก็งกำไรระยะยาวก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นแนวโน้ม sideway เพราะฉะนั้นท่านก็รอรับที่ 0.35 แล้วก็พอเข้าที่ 0.35 เสร็จก็ถือยาวได้เลยนะครับ จังหวะเขาก็จะ sideway ทำกำไรให้ท่านไปที่ 0.45 นะครับสำหรับ TSI นะครับ ก็จะเห็นว่า เข้ามาเด้งตรงนี้ก็จะมาเด้งที่เส้น200วันนะครับพอเด้งที่200วันก็จะมีจังหวะเหมือนเดิมครับคือพุ่งปู๊ดขึ้นมานะครับเขาจะ sideway มาสักระยะหนึ่ง แล้วก็มีจังหวะมี story ที่ดี ราคาก็หุ้นก็พุ่งปู๊ดขึ้นไปอย่างนี้นะครับก่อนที่จะ sideway ลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้ก็กรอบอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับเมื่อเด้งออกไปจากกรอบก็ ค่อยๆทยอยกลับเข้ามานะครับตัวนี้ก็เป็นหุ้นอีกตัวที่จะเป็นจังหวะ ขาลงที่ จะอาจจะถึงหรือไม่ถึงตัวเส้น linear regression นี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เพราะว่าเส้น200วันนั้นอยู่เหนือเส้น linear regression นะครับเพราะฉะนั้น ยังไงต้องเด้งราคาอยู่เหนือเส้น200วันนะครับจังหวะนี้ถึงว่าเราถึง ให้เส้น200วันมีความสำคัญตรงนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าจุดเขาเด้งครั้งแรกที่ราคาที่เขาลงมานี่เขาจะเด้งเขาจะเข้ารับที่ตรงไหนดีนะครับเราเข้ารับที่ 0.35 นะครับอันนี้ก็พอเข้ารับเสร็จเขาอาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นไป หรือจะพุ่งขึ้นไปชนด้านบนเลยก็ได้นะครับนี่ก็เป็นหุ้นแนวโน้มเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ TSI นะครับต่อมาครับเป็น CPALL นะครับ CPALL ก็เป็นแนวโน้ม น่าจะทัดคัดทำกำไรนะครับสูงสุดของเขาแล้วนะครับจังหวะก็ตอนนี้ก็พุ่งเกินเส้น linear regression ขึ้นไปนะครับจังหวะถัดมาก็จะ sideway ออกด้านข้างถึง sideway down ลงมานะครับราคาถัดมาก็ เป้าหมายรับถัดเอาหน้านะครับหมายว่าจังหวะที่เขาจะลงมาถึงสูงสุดที่ก็คือประมาณ 0.54 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเขาจะมาชนตรงเส้น200วันก่อนนะครับเขาจะ down ลงมาชนเส้น200วันแล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นจังหวะทำกำไรระยะสั้นนะครับก็คือเข้าที่เส้น200วันก็คือ 51.25 นะครับแล้วเขาก็จะเด้งกลับขึ้นไปที่ประมาณ60 กว่านะครับตัวนี้เป็นจังหวะให้เด้งขึ้นไป ถ้าเกิดว่าถ้าระยะยาวนะครับเขาก็จะ sideway down ลงมาถึง 54 บาท ตัวนี้เป็นหุ้นขาลง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับสำหรับ CPALL เราก็ รอรับได้อีกทีประมาณ 52-54 บาทนะครับสำหรับ CPALL นะครับ HMPRO ครับ HMPRO ก็เห็นไหมครับว่าเป็นจังหวะ ชนด้านบนของตัว linear regression นะครับทีนี้ถ้าเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้ก็มีโอกาสในวันถัดไปก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับราคาก็จะกลับไปที่ประมาณ 15.46 บาทนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 15 บาท ถ้าเป็นไส้เทียนด้านล่าง แท่งเทียนยาวด้านล่างนะครับไส้เทียนยาวด้านล่างก็ ในวันถัดไปก็มีโอกาสราคาจะยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ท่านที่เพิ่งเข้าเก็งกำไรก็อาจจะเข้าเก็งกำไรที่ 15 บาท แล้วก็ออกที่ 15.45 นะครับ ถ้าเกิดท่านที่ถือมาเนิ่นนานตั้งแต่ราคา 13 บาทก็ถือยาวไปได้เลยนะครับ เพราะเขาเป็นจังหวะแนวโน้ม sideway up สำหรับ HMPRO นะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถือยาวได้เลยนะครับ ท่านที่เข้าตั้งแต่ราคา 13 บาท หรือเข้าตั้งแต่ต่ำกว่าราคา 13 14 บาทไอ้13 12 บาทนะครับ ก็ถือยาวได้เลยนะครับ จังหวะเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ คือราคาก็จะขึ้นไปชนด้านบนเสร็จเขาก็จะ sideway down ลงมาด้านล่าง แต่สุดท้ายแล้วราคาก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ตั้งจังหวะถัดมาก็จะ sideway มาทางนี้นะครับเราก็รอรับเข้าที่ประมาณ 13 บาทกว่าๆแล้วก็ จุดแรกก็คือจุดที่เขาจะเด้งจุดแรกก็คือมาชนเส้น200วันนะครับก็อาจจะเด้งที่ประมาณ 14 14.18 ก็เด้งรอบอีกรอบหนึ่งนะครับเด้งตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คือเส้น200วันจะเป็นบอกจุดรับนะครับจุดรับสำคัญว่าเห็นไหมครับว่าจุดรับสำคัญเขาอยู่ประมาณเส้น200วันก็จะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปแล้วก็พอถ้าเกิดเด้งแล้วรับไม่ไหวเขาก็จะมาชน ตัว linear regression ด้านล่างนะครับก็จะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นจุดเด้งที่เราจะเห็น จะมี2จังหวะก็คือจังหวะเส้น200วันกับเส้น linear regression นะครับด้านล่างสุดนะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าจะเด้งยังไงนะครับจะเด้งกลับขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะครับพอหลังจากที่เด้งกลับขึ้นไปเสร็จก็ไปชนด้านบนด้านบนชนด้านบนเสร็จก็ต้อง sideway down ลงมาด้านล่างนะครับเราก็ดูลักษณะของแท่งเทียนมีไส้เทียนยาวด้านล่างนั้นก็หมายความว่าโอกาสในวันถัดไปนั้นก็จะ มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปแต่ก็ยังมีโอกาส sideway down ลงมาด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นจังหวะสูงสุดเขาที่จะทำกำไรนะครับจังหวะถัดมาก็จะ sideway down ลงมานะครับอันนี้ก็เราก็ต้องดูจังหวะแนวโน้มขาขึ้นขาลงของหุ้นนะครับเป็นจังหวะขึ้นจังหวะลงจังหวะเขาทำกำไรยังไงนะครับเราก็ค่อยๆจดจำแต่ละหุ้นแต่ละตัวไปด้วยนะครับว่า HMPRO เป็นจังหวะแบบนี้มีลักษณะการขึ้นการลงของหุ้นเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกตัวนะครับตัว NER นะครับตัวนี้ NER ก็ ทำกำไรระยะสั้นนะครับไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับตัวนี้ไม่แนะนำให้เป็น VI เนื่องจากว่าจังหวะหุ้นของเขา sideway down นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ทำกำไรระยะสั้นนะครับตัวนี้เขาเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะเขาจะ ยังไงเขาก็จะไม่พุ่งเกินกรอบ linear regression ด้านบนสุดนะครับนี่คือกรอบของ linear regression ก็จะประมาณ sideway กลับมาชนแล้วก็ sideway down ลงมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นค่อยๆจังหวะขาลงแล้วก็รอรับที่ 0.72 นะครับท่านนักลงทุนที่จะเข้าเล่นนะครับถ้าเกิดว่า ท่านเข้าที่จังหวะที่เขาลงต่ำสุดก็อยู่ประมาณ 0.72 แล้วก็จะ มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปที่ 7.40 นะครับ ก็เป็นจังหวะขาลงนะครับราคาตัวนี้ก็เราก็รอรับที่ 6.72 นะครับ 6.72 นะครับสลับ NER NER นะครับ นี้ต้องพูดย้ำเพื่อนักทุนที่ใช้มือถืออาจจะมองไม่เห็นนะครับก็เลยต้องพูดย้ำกันนิดนึงนะครับว่าราคาที่รอรับโอกาสถัดมานะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 6.72 นะครับ 6.72 นะครับแล้วก็จะเด้งไปที่ประมาณ 7.40 นะครับอันนี้พูดถึงอนาคตนะครับเป็นแนวโน้มนะครับเราดูอนาคตของเขานะครับจากย้อนหลังของเขานะครับก็คือว่า เขาก็จะชนด้านบนแล้วเขาก็จะตกลงมาด้านล่างแล้วก็จะดีขึ้นด้านบนตัวนี้ก็ทีนี้ ประเด็นตรงนี้ตรงที่เขาดีดตรงนี้เพราะว่าเขาเจอเส้น200วันพอดีนะครับ จังหวะเขาดีดขึ้นไปเนี่ย เขาเจอเส้น200วัน แล้วก็ชนแล้วก็เขาก็ค่อยๆ sideway down ลงมา ทีนี้เขาก็จะร่วงจากเส้น200วันนะครับ จังหวะนี้ถ้าเกิดเขาไม่ดีดขึ้นไปเจอเส้น200วันเขาก็ดีดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดพ้นเส้น200วันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับถึงราคา 6.72 นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับจากแนวโน้มของกราฟนะครับ เราก็ดูว่าจะต้องอยู่ในกรอบ linear regression แน่นอนนะครับ อีกตัวนะครับ S Tower นะครับ ตอนนี้ก็นักทุนต่างประเทศก็ค่อยๆเข้านะครับ ราคาก็อยู่ที่ 0.7 ให้ 0.07 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เส้น200วันก็โผล่ขึ้นมานะครับ ราคาก็เลยเส้น200ไปลอง200 วันไปนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ามันเป็นจุดที่อยู่กึ่งกลางของตัว Bollinger Band นะครับ แล้วก็ยังคงอยู่เหนือตัว linear regression นะครับ นั่นก็หมายว่าราคาก็ต้อง แบบนี้ก็คือจะรักษาราคามาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแกนของตัว linear regression นะครับ ถ้าสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็จะเป็นจังหวะ sideway up นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่นักทุนต่างประเทศจะเข้าทำหรือเปล่า เราก็ต้องดูนะครับว่า เอ๊ะทำไมนักทุนต่างประเทศเข้าทยอยเข้าในหุ้นขนาดเล็กแบบนี้จังเลยนะครับ ต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับ เป็นจังหวะที่น่าจะคอย follow ตามนักทุนต่างประเทศหรือเปล่า เราต้องจับตาดูนะครับ ตัวนี้ตัว S Tower นะครับเพราะว่าจังหวะเขาก็ค่อยๆ sideway มาด้านข้างนะครับ ก็ถ้าเกิดครบ100วันก็มีโอกาสที่จะเด้งดีดกลับขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เฝ้าระวังให้ดีนะครับสำหรับ S Tower ท่านที่เป็นนักทุนที่จ้องจังหวะจ้องโอกาสให้ดีนะครับ ก็ รอ follow buy นะครับสำหรับตัว S Tower นะครับ ตัว LH นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะ sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าท่านลงทุนที่ซื้อไว้ที่ 8 กว่า 8 บาทกว่าๆท่านก็ถือยาวได้เลยนะครับ เพราะจังหวะเขาจะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเป็นแนวโน้มของการ sideway down ลงมาที่ราคา 9.3 นะครับเราก็จะ sideway down ลงมาที่ประมาณ 9.3 3 3 3 4 3 5 นะครับ 9.45 อะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่ก็จะเด้งกลับขึ้นไปที่ 10 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาก็ทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ ท่านที่จะทำกำไรระยะสั้นก็มีต้นทุนที่ประมาณ 9.45 นะครับ ราคาก็เข้าที่ 9.45 แล้วก็ออกที่ประมาณ 10 บาทกว่าๆ10.03 นะครับ 10.04 10.01 นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือว่าเขามีโอกาส sideway ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมาชนด้านล่างอยู่ประมาณ3ไอ้9.9.33 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะแนวโน้ม sideway up นะครับ ถือเป็น VI ยาวได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราเอามาให้หยิบยกแต่ละหุ้นมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นจังหวะยังไงนะครับว่า เราจะเข้าจุดต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็รอจังหวะขายออกที่จุดสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการดูคลิปในแต่ละวันของ channel นี้นะครับสำหรับท่านที่มีความสนใจในหุ้นแต่ละตัวนะครับ ก็เข้ามาศึกษาดูได้นะครับ ว่าจังหวะของแต่ละตัวนั้นเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็ระวัง ตรงนี้ก็คือว่าถ้าเป็นมอก็ ทำกำไรระยะยาวนะครับ คือตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะย่อตัวลงมานะครับก็จะย่อตัวลงมา แล้วประเด็นสำคัญคือเขาจะดีดตรงตอนที่ชนเส้น2ร้อยวันนะครับชนเส้น2ร้อยวัน หรือตัว linear regression ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะเข้าทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าอย่าคิดว่าเขาลงมาแล้วเราขาดทุนนะครับ ก็คือว่าเป็นจังหวะให้เราเข้าทำนะจังหวะเข้าทำก็คือจังหวะที่เขาดีดลงมาต่ำสุดนะครับ จะเห็นว่านักทุนต่างประเทศนั้นทยอยเข้าเยอะนะครับ นักทุนต่างประเทศเข้าเยอะเขาหมายความว่า ในวันอีก 2 วัน 2-3 วันต่อจากนี้ราคาก็จะอาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้นะครับ เพราะนักทุนต่างประเทศนั้นก็ จะค่อยๆทยอยรับนะครับในจังหวะนี้นะครับเขาเข้าทยอยรับนะครับ เราก็เก็งกำไรตามนักทุนต่างประเทศนะครับนักทุนต่างประเทศก็เข้ามาราคาก็จะย่อลงมา ก่อนที่ราคาจะดีดพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นก็อย่าสงสัยในความ เป็นไปเป็นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือ ให้ฉุกใจคิดนิดนึงนะครับ แล้วก็วางแผนลงทุนให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็อย่าไปตกใจนะครับ เราต้องรอให้เป็นนะครับจังหวะ 1.52 ขึ้นไปยังไงก็จะไปที่ 2 บาทแน่นอนนะครับนี่ราคาก็จะอยู่ในกรอบนะครับ เราก็ต้องทำใจให้ได้ว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้นั้น จังหวะเขาย่อตัวยังไงนะครับ แล้วนักทุนต่างประเทศเข้าปุ๊บ แล้วนิสัยของหุ้นจะดีดกลับขึ้นไปยังไงหรือเปล่าเราต้องจับตาดูนะครับ เพื่อเรียนรู้ในหุ้นแต่ละตัว เราก็จ้องทำกำไรในอนาคตนะครับแล้วก็ ยังไงก็มาช่วยกันจับผิดช anel นี้นะครับช่วยกันมาจับผิดจับแนวโน้มว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ มันจะชัดเจนอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากแชร์ ฝาก subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบพระคุณท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาเป็นสมาชิกประจำนะครับ ตั้งแต่ราคา 50 บาทถึง 300 บาทนะครับ ก็ขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าสมาชิกรายเดือนนะครับ ก็จะน้อยกว่าค่าตรงนะครับคือถ้าค่าตรงท่านก็ 50 บาทต่อครั้งอยู่แล้วนะครับ อันต่ำสุดนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ท่านพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็อันไหนก็คุ้มก็ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็เพื่อสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ